3 คนเหรอ
มีอะไรทั้งนั้นขนาดเนี้ยน่าจะเหมือนเพลง Back or Back อะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปติ่งข่าวนี้นะคะ เราจะมา reaction เพลง Work It นะคะของ NCT ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปฟังหรือว่าไป ฟังเพลงของ NCT นะคะ เราต้องมารู้จักกันก่อนเนาะว่า เพลงนี้มีใครร้องบ้างค่ะ
เพลงนี้นะคะมีร้องทั้งหมด 7 คนค่ะ คนแรกนะคะก็คือพี่จอนนี่ค่ะ คนที่2นะคะยูตะ คนที่3เตน คนที่4จองอู คนที่5เฮนรี่ คนที่6แจมิน แล้วก็คนสุดท้ายนะคะน้องจีซองค่ะ มักเน่ของเรานะคะทุกคน
โอเคเราก็ไปฟังกันเลยเนาะ
ไปโหลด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 
เหมือนโยโย่เลยอุ้ย
แต่ตอนคนนี้มันอะไร รู้สึกกลัวๆไม่รู้สีเหลืองเลยอะ
เดี๋ยวไม่เอาจริง เฮนรี่หัวชมพูอุ้ยจีซอง ปิดเลย อุ้ยน่ารักมากเอาดีๆ ตอนนี้หล่อไม่ไหวว่ะเอาดีๆกันอุ้ยตา ดังอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยเสียงน้องเป็น ใจไม่ดีเลยใจมีหัวดำ
เอาไปที่ใจมีอะไร
เออนี่ไง เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ ทำไม เดี๋ยวไม่เหลือ ตอนนี้คือแบบอันนี้มากอ่ะผมยาวอ่ะ
แล้วเจนนี่ก็จะ
พ่อ daddy อะมึง daddy แบบ daddy จริงๆ
แต่พ่อนี่ไม่ได้แปลว่าพ่ออะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอะ
ใครนะให้ฉันนะ
จองอูเคยไงค่ะหมดแล้วไงช้างหมดไปแล้ว อุ้ยยูตาทำไมเราอย่างนั้นทำไมเราอย่างนั้นอุ้ยทำไมต้องอย่างนี้อ่ะทำไมต้องอย่างนี้กันด้วยอ่ะพี่ตองกูอยู่ไหนเนี่ย พี่ตองอยู่ไหน
เป็นใส่ชุดคล้ายๆพี่ทามินเลยเนาะ
อ๋อเออ
โอ้ยเราโดนตกท่อไปเนี่ย
เสียไม่ได้ มึงเห็นจีซองไหม น้องกูอยู่ไหนอะ
คือจีซองไม่มากันนะตอนแรก
ทำไมมันมี6 คนอ่ะแล้วจีซองกลัว
จีซองไม่มาเลยแค่นั้นแหละ
จีซอง อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตอนอ๋อน้องกูเต้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เข่าอันนี้ไปผ่าตัดไง
นี่มี 6 คนเนี่ย อันนี้ก็มี6 คน แต่ตอนนี้ออกมาแล้วตอนนี้คือ
น้องกูเต้นไม่ได้น้องกูไปผ่าตัดเข่ามากูลืมโอเคสบายใจแล้ว สบายใจหน่อยเฮ้ยอันนี้ต้องเมคอวิทนี่ที่หมุนๆอ่ะอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เพิ่มตัดเข่ามาไงก็เลยไม่ได้ออกมาจีซอง
เฮ้ย นี่ 3 คนนี่เฮ้ยทำไมนี่3
รวมเหรอ
คนเหรอ
มีอะไรทั้งนั้นขนาดเนี้ยน่าจะเหมือนเพลง Back or Back อะ
กูรออย่างนี้มาค่ะกูไม่ ต้องการให้เขาไปแยกๆกันกูต้องการ23คนส้นตีน
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง Work It นะคะของ NCT
ใช่ใช่ใช่
ก็เรามาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูดีกว่า
ก็ ยังไงดีน้องจีซองหล่อมากโอเคพูดมาความรู้สึกจากใจแค่นั้นแหละแต่อาจจะแบบน้องตอนแรกก็สงสัยว่าน้องหายไปไหนทำไมเต้นน้อยก็คือลืมไปว่าน้องไปผ่าตัดเข่ามานะก็เลยอาจจะไม่ได้ออกมาเต้นกับพี่ๆเขาว่ามีแค่พี่ๆมา6 คนนะคะ ส่วน
ก็แล้วก็ MV ก็จะเป็นแบบ เป็นยังไงนะ
สดใสน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้หรอ
ก็ไม่นะก็จอนนี่ก็ไม่ได้แบบ
เจ็บอะ จอนนี่ไม่น่ารักเลยค่ะทุกคนจอนนี่ยูตะคือไม่น่ารักเลยเอาจริงๆแบบอยากจะเอาแบบบุญกรอบตีอย่างนี้เลยโป๊ะโป๊ะอย่างนี้เลยทีละคน
จอนนี่ไม่ใช่น้องเลยนะ ได้เรื่องตีเข่ากูอะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ตีเข่าตัวเองแล้วมึง
<laughs> ก็นั่นแหละแล้วก็มีแบบฉากอะไรบ้างนะ
ฉากแบบ เหมือนแบบเขาถ่ายแบบใช้แบบถ่ายกล้องสดไอ้กล้องไม่ใช่ถ่ายแบบถ่ายตัวเองอะไรเงี้ย
เหมือน ไอเนี้ยไอจีอะร้านในไอจีอะเออ แล้วก็เปิดมาด้วยจีซองใช่ปะที่หมุนหมุนอะ
ใช่ใช่น้อง หมุนต่อมาจาก MV เมื่อกี้ไงเพลง อะไร Ninety Love หรอ Nine Nine Love Year อะไร
เออ Ninety Love Nine
นั่นแหละ
Ninety Love เคก็ แล้วก็มีอะไรอีกไหม
อ๋อแล้วก็ตอนจบใช่ไหมที่ออกมา23คนตรงนั้นต้องคือ23คนแล้วป้าเอาดีๆก่อน
ยังไงคิดว่าเพลง23คนก็น่าจะมีว่ะ
part 3บอก
อุ้ย หรือว่าบัมจะมีแบบ
part 3จริงๆเหรอ
6 ver จริงเหรอวะ
อุ้ย6เวอร์ อ้วกแตกนะบอกก่อน
เพราะตอนนี้ก็ถ้าเกิดนี้2 ver ใช่ปะอันเก่า 2 ver ก็รวมเป็น4
ใช่
ver ถ้าเกิด
แล้วถ้า part 3ที่มี23คนมาถ้า23คนมาแล้วอยู่คนละบ้างแบบนี้ใช่ไหมก็คือต้องมี part 3ก็มี6 เวอร์
ก็จะกลายเป็น 6 ver โอ้โหแล้วว่าสามโอกาสที่จะสุ่มได้ main อะ
ไม่มันปกติมันสุ่ม23คนอยู่แล้ว
อื
ก็คือ
ม
ดวงสุ่มเท่าเดิมเลย ไม่แต่อยากให้เอาจริงๆอะอยากให้มี23คนนะเว้ยคือเรารอให้เขามาอยู่รวมกันเพื่อจะเห็นเพลง Mnet มันเอาไป23คนได้แล้วทำไม SM มันถึงทำไม่ได้ แล้วเพลงคือปล่อยเกินเวลามาครึ่งคือเขาก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าแบบมากี่โมงแต่ปกติว่าน่าจะ4 โมงแล้วไหมอะแต่นี่คือ4 โมงครึ่งเศษๆอะ นั่นแหละไม่อยากพูดแล้วเนาะ SM
แล้วก็มัน YouTube มันเป็นอะไรไม่รู้อะมันกดเข้าไปแล้วมันกดเข้าไม่ได้อะ
ใช่หน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าช่อง SM อ่ะคือมันไม่ขึ้นเพลงน้องไง
เออ มันกดไม่ได้เลยนะทุกคน
คือหาไม่เจอไม่รู้ว่านี่เป็นเพราะ2คนหรือเปล่าแต่คือใช้หลายแอปเข้าไปมาก
แล้วคือใช้ทั้งแอคพรีเมียมก็แล้วแอคไม่พรีเมียมก็แล้วก็ยังแบบก็ยังไม่เจออะ ก็คือแบบ
เนี่ยก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าคนที่มีลิงก์เท่านั้นหรอถึงจะสามารถแบบดูได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือ
โอ้แล้วถ้าคนไม่มีลิงก์อ่ะ
เออก็คือโกงไปไหมวะ แต่งานยอดวิวก็ไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่ถ้าคนไม่ ยอดวิวก็ขึ้นช้ามากเลยดิถ้าสมมติหาไม่เจอในหน้า YouTube อะคือแบบบางคนถ้าหาไม่เจอก็คือไม่ฟังอะถ้ามันเป็นคนประเภทเนี้ยก็คือนี่ก็คือเป็นคนหนึ่งคนถ้าหาไม่เจอก็คือไม่ฟังค่ะ
พอคิดว่าเขาอาจจะคำอีกวันหนึ่งอาจจะจำ
เออเออ
อาจจะบางคนคิดว่าอาจจะจำวันผิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คือบอกเลยนะเขาคำวันที่27เดือน11นะทุกคนเวลา 4:30
อืม
ถ้าที่ MV ปล่อยเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มีแค่นี้แหละ
เออ อืม
ก็ถ้าเกิด <laughs> อยากให้เราทำวงไหนนะคะก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละวันนี้ก็ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์
กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย